วันนี้มา ซื้อข้าวกล่องนะในร้านเจ๊จะยำนะก็บอกว่า รสชาติเด็ดอร่อยแบบ แซ่บถึงใจเดี๋ยวดูเนี่ยฮะก็มีหลากหลายเลยนะเนี่ยโอ้โหอาหารแบบไทยๆน่ากินทั้งนั้นเลยฮะนะมีกุ้งมี เนี่ย กล่องละ50ฮะกล่องละ50นะ เนี่ยกล่องละ50 บาท ใครชอบแบบไหนก็จัดไปฮะนะ เดี๋ยวไปดูว่าน้าเล็กจัดแบบไหนนี่น้าเล็กจัดแบบนี้ฮะก็เป็นแกงส้มนะ แกงส้ม อะไรนะยอดทาน ตะวันทานตะวันอ่อนนะหรือว่าทานตะวันงอกนะฮะนะนี่แล้วก็มีปลาด้วยตัวหนึ่ง เอางี้แหละฮะนะ ไปเดี๋ยวไปกินกันโหข้าวกล่องอีกแล้วฮะเนี่ยนี่เป็น ปลาสลิดทอดนะครึ่งตัวแล้วก็ แกงส้มนะแกงส้มใส่ ทานตะวันอ่อนด้วยนะเนี่ยฮะทานตะวันงอก เนี่ย มีกุ้งด้วยมากินข้าวกับน้าเล็กแซ่บๆกันเนี่ยฮะ มาพี่น้องกินข้าวกับน้าเล็กครับเนี่ย แกงส้มนี่ข้าวกล่องกล่องละ50 บาทนะ เนี่ยแล้วก็ตัวนี้เป็นปลาสลิดนะปลาสลิดทอดปลาสลิดครึ่งตัวก็ตัวใหญ่เลยนะ เนี่ย แซ่บๆ เนี่ยลองชิมปลาสลิดดูสิว่ามันเค็มหรือเปล่า ต้องใส่ข้าวด้วย กำลังดีเลยอร่อย ดูแกงส้มฮะแกงส้มใส่ทานตะวันงอกด้วยนะก็มี ใส่ถั่วใส่ มะละกอนะ หวานเปรี้ยวกำลังดีเลย แซ่บๆมา กินข้าวกับน้าเล็กนี่เนี่ย ทานตะวันงอก นะฮะ เนี่ย ของดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
เมื่อคืน
คำใหญ่ๆเลยเห็นไหมฮะ
เขาไม่ได้ตามมั้ง นอนหลับตั้งแต่3 ทุ่ม ก็ไม่รู้เขาลืมตามเปล่านอนหลับตั้งแต่3
วันนี้ก็ต้อง <coughs> เนี่ยกินอาหารเพื่อสุขภาพนะทุกวันเนี้ย
ทุ่ม
พยายามหากิน พวกต้มพวกอะไรให้เยอะเนี่ยทอดน้อยๆหน่อยแต่วันนี้ก็มีทอดมาด้วย
ไข้ออกจะมาช่วงปีใหม่
นี่ ได้เยอะนะทานตะวันงอกเนี่ย เป็นเส้น
เป็นอะไรทำไมเขาอวยพรวันเกิดพี่กุ้งพอวันนี้แปลกๆกันวะ เนี่ยพี่แป้นก็อวยพรว่าสุขภาพแข็งแรงมากๆไว้ให้หลานๆมาวิ่งด้วยนะคะ เอาส่วนใหญ่เขาก็จะต้องสุขสันต์วันเกิดอะไรเงี้ยถ้าปกติอ่ะ เอาพี่กุ้งเขาป่วยมาตั้งนานแล้วเนี่ยนะ
อร่อยครับ
เออจะอ้วก อุ้ยตัวเล็กแม่น่าจะฉุน
อร่อยฮะอร่อย ก็ วันนี้ก็พามากินข้าว นะ เป็นข้าวกล่องที่ จากร้าน สวัสดิการของโรงอาหารเราเนี่ยทางเดินลงไปก็เป็นร้าน เจ๊จะยำรสเด็ด นะ ก็เดินไปก็ลองแวะดูฮะว่า เรากิน อยากจะเลือกอาหารอะไรเนี่ยลองเดินดูกันนะแต่ร้านนี้ ถือว่าราคาถูกนะ50 บาทแล้วก็อร่อยด้วย